สวัสดีครับ ผมสนุก Review Ventures นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Huawei Watch GT 2 นะครับ ตัวนี้เขาสามารถเปลี่ยนเจ้าตัว Watch Face ได้เลยผ่านแอป Huawei Health นะครับ ถ้าใครใช้มือถือที่เป็นของ Huawei เองเลยเชื่อมกับเจ้า Watch GT นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีหน้าปัดแบบที่เสียเงินซื้อได้ด้วย มีแบบเยอะมากๆเลยนะครับ แต่อย่างผมเนี่ยที่ใช้มือถือยี่ห้ออื่นก็จะเห็นว่าเขาจะมีเฉพาะของฟรีเท่านั้น ของระบบเสียเงินเนี่ยเขายังไม่มาให้ ซึ่งล่าสุดอันนี้เขาโฆษณาในแอปของเขาเองเลยว่า Android ที่เป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยสามารถกดหน้าปัดอันเสียเงินซื้อได้แล้ว แต่อย่างที่เห็นนะครับว่าเขายังไม่เพิ่มเข้ามาให้ เรามาดูวิธีการเพิ่มเข้ามากันครับ สาเหตุที่ยังไม่ขึ้นเนี่ยครับ เนื่องจากว่าแอป Huawei Health เนี่ยที่เราดาวน์โหลดมาจากเจ้า Play Store เนี่ยเขายังไม่ใช้เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของ Huawei เองนะครับ ถ้าอยากได้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เราต้องดาวน์โหลดจาก App Gallery ของเขาเองเลยนะครับ ซึ่งปกติถ้าใครใช้ Huawei น่าจะคุ้นเคยกับชื่อนี้ดีนะครับ ก็คือ App Store ที่ Huawei ทำเอง ซึ่งจริงๆ ตัวนี้เราสามารถเอาไปลงบนมือถือยี่ห้ออื่นได้ด้วยนะครับ วิธีการง่ายๆ เข้าเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ appgallery.huawei.com เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่คำอธิบายคลิปกดจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ เปิดมาเสร็จจะมีหน้าตาแบบนี้ ให้เรากดที่มุมซ้ายบนเลยนะครับ ที่เป็นรูปดาวน์โหลดนะครับ จิ้มเข้าไป เรากด install app gallery แบบนี้ได้เลยนะครับ รอมันจะดาวน์โหลดไฟล์ APK มาให้เรา ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดขึ้นมา ขึ้นอนุญาตให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันเป็นของ Huawei เองนะครับ ไปที่แท็บฉันก่อนนะครับ มาดูนะครับ ให้ดูว่าเขาล็อกอินเป็นของเราไว้แล้วนะครับ ปกตินะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันจะล็อกอินอัตโนมัติเลยครับ เนื่องจากว่าเขาจะโยงกับ ID ที่อยู่ในแอป Health ของเรานะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็มาที่ช่อง Search Search คำว่า Health เลยนะครับ HEALTH Health หรือคำว่าสุขภาพก็ได้นะครับ มันคือแอปตัวที่2นี่นะครับ สีส้มๆเนี่ยครับ คุ้นเคยกันดี เราก็กดอัปเดตได้เลย รอมันดาวน์โหลดและอัปเดตให้เรียบร้อยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราจะต้องเข้าไปตั้งค่าให้มันสามารถติดตั้งแอปก็ได้ก่อนนะครับ เราก็กดเข้ามา เราเลือกเปิดนะครับ อันนี้ก็กดยอมรับได้เลยนะครับ แล้วก็ back กลับไป นี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดแอป Health ขึ้นมาใหม่ เสร็จปุ๊บเรามาที่แถบอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว Smart Watch ของเราเชื่อมต่ออยู่ เรากดเพิ่มเติม ทีนี้ครับตัว Watch Face นะครับที่เป็นเสียเงินก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ แต่เราต้องมา set up ให้มันสามารถกดเสียเงินได้ก่อนนะครับ ให้เราเลือกไปสักอันที่เป็นเสียเงินนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ 10 บาท กดเข้าไปเลย มันจะขึ้นมาว่าการชำระเงินล้มเหลวต้องการ SMS Call เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เรากดไปได้เลย ก็จะขึ้นมาขอติดตั้งนะครับ เราก็ให้อนุญาตติดตั้งได้เลยนะครับ รอมันดาวน์โหลดสักครู่ ตัวนี้ก็ต้องเข้าไปอนุญาตให้มันติดตั้งได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนอันที่แล้วเลย ทำเหมือนกันเป๊ะ เสร็จปุ๊บเราก็กดติดตั้งเลยนะครับ เจ้าตัว SMS Call ติดตั้งเสร็จนะครับเราก็กดเปิดมาใหม่ มันก็จะขึ้นล้มเหลวอีกนะครับ มันจะให้เราออกจาก Huawei ID ของคุณแล้วก็ล็อกอินเข้ามาใหม่นะครับ ให้มาที่แถบฉันนะครับของ Health นะครับ กดที่ชื่อเราเลยครับ แล้วกด Log Out ทันทีเลยนะครับ เสร็จปุ๊บกลับมาดูที่ App Gallery ด้วยนะครับ มาที่แท็บฉันมีชื่อเรากดเข้าไป กดออกจากระบบให้เรียบร้อยนะครับ ออกเลยไม่ต้องสนใจ ออกเสร็จ มาข้างนอกนะครับ เราฆ่าแอปทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วเข้าไปใหม่ App Gallery ก่อน กดมาที่ฉันล็อกอินให้เรียบร้อยเลยนะครับ ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาเข้าสุขภาพต่อนะครับ มาที่ฉัน มันจะล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ล็อกอินตามกันมากับ App Gallery เลยนะครับ เราก็ไปที่อุปกรณ์ เสร็จเรากดที่นาฬิกาเรากดเพิ่มเติม แล้วก็กดเสียเงินนะครับ มันก็จะขึ้นมาอีกชำระเงินล้มเหลวอีกรอบนะครับ คือเขาต้องการอนุญาตเป็นหน้าต่าง pop-up ขณะทำงานอยู่พื้นหลังด้วย โอเค แล้วก็ทำตามเขาเลยนะครับ สไลด์ลงมากดตั้งค่าของเครื่อง เลื่อนมาหาแอปนะครับ แล้วก็ไปที่จัดการแอป บางยี่ห้อจะเขียนว่าแอปเฉยๆนะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บรอมันดาวน์โหลดแอปทั้งหมดในเครื่องสักครู่นะครับ ขึ้นเสร็จเรา search หาเลยนะครับคำว่า SMS Call นี่จะขึ้นมาแบบนี้เลย เราก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูที่การอนุญาตอื่นๆนะครับ ยี่ห้ออื่นๆเดี๋ยวลองหาดูอันนี้ของผมจะเป็น Redmi นะครับ ยี่ห้ออื่นๆก็จะอยู่ใกล้ๆประมาณนี้แหละครับ ลองมั่วๆดูไม่น่ายากนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เปิดนี่เลยนะครับ แสดงหน้าต่าง Pop up อนุญาตตลอด แสดงหน้าต่าง Pop up ขณะทำงานในพื้นหลังอนุญาตตลอด เสร็จ ถ้าแอปพวกนี้ถ้าเขามีตัวระบบพวกประหยัดพลังงานต่างๆนะ ผมก็แนะนำว่าเปิดให้มันทำงานเริ่มต้นอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ เราไปดูกันไปเสร็จปุ๊บเรากลับมาใหม่ได้เลย กดที่ราคาใหม่ เรียบร้อยครับ มันก็จะพามาอีกหน้าหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีหมายเหตุมาแล้วก็ยอมรับไปได้เลยนะครับ รอเสร็จ วิธีการชำระเงินนะครับ สามารถทำได้หลายวิธีนะครับ อันนี้ก็คือเสียเงินผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต อะไรก็ตามของเรานะครับ จ่ายผ่าน True Money หรือว่าจะตัดเงินผ่านเบอร์โทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับสำหรับใครที่มี Huawei Point นะครับ ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องมือถือ Huawei ก็จ่ายผ่าน Huawei Point ได้แล้ว อันนี้ก็เลือกได้เลย เลือกเสร็จปุ๊บกดชำระเงินได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ขอกดชำระนะครับ เพราะผมไม่ได้อยากได้ลายนี้สำหรับใครที่ดูแล้วก็ขั้นตอนอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ทำครั้งเดียวแล้วมันใช้งานได้ตลอดไปเลย ก็แนะนำว่าทำเอาไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าหน้าปัดเสียเงินเนี่ยลายสวยๆเยอะเลยนะครับ อย่างลายที่ผมใช้อยู่นี่ก็เป็นลายที่เสียเงินซื้อมาเหมือนกันนะครับ ผมชอบมากเลยนี่ใช้มาหลายเดือนมากแล้วไม่เปลี่ยนเลยสำหรับใครที่ดู How to อันนี้เราได้ประโยชน์ได้ความรู้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel เราเป็นกำลังใจให้เราผลิตผลงานต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ